สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่ายปีกนก Honda นะครับ ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทรงคลาสสิกรุ่นใหม่อย่าง Super Cub 110 เวอร์ชัน2022 ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมันถือว่ามีการออกแบบโดยรวมที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนกับเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ แต่มีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปแบบน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวครับ Honda Super Cub 110 2022 นั้น จะมีดีไซน์ไฟหน้าทรงกลมแบบตระกูล Super Cub ดั้งเดิมไว้ แต่มีการเปลี่ยนแปลงประเภทของล้อหน้าและล้อหลังขนาด 17 นิ้ว จากแบบซี่ลวดนะครับ ให้มันเป็นแบบล้อแม็กอลูมิเนียม รวมไปถึงยางรถก็เปลี่ยนมาเป็นแบบไม่มียางในหรือว่าแบบ tubeless แล้วนะครับ เบาะนั่งก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ ระบบดรัมเบรกด้านหน้าก็ถูกเปลี่ยนมาให้เป็นดิสเบรกแล้วนะครับ รวมไปถึงมีการติดตั้งระบบเบรก ABS มาให้ด้วย ในขณะที่ขุมกำลังของตัวรถนั้นก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ถึงแม้ว่ามันจะยังคงมาในความจุ 109 ซีซีแบบ 1 สูบ 4 จังหวะ แต่มันก็มีระยะชักใหม่ที่ 47.0 คูณ 63.1 มิลลิเมตร จากเดิม 50.0 คูณ 55.6 มิลลิเมตร ให้แรงม้าสูงสุด 8 PS นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มแรงบิดให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ เครื่องยนต์จะระบายความร้อนด้วยอากาศ ความสูงเบาะนั่ง 738 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 101 กิโลกรัม นอกเหนือไปจากนี้แล้ว ตัวรถจะมีการปรับรายละเอียดการแสดงผลของหน้าจอแบบใหม่ด้วยครับ จะต้องมารอติดตามกันว่าในประเทศไทยเราจะมีการอัปเกรดตามประเทศญี่ปุ่นกันหรือไม่อย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส